ก็มาฝึกเนาะ มาฝึกอบรม <laughs> ปลูกผักพี่น้องอุ้ยจะเป็นมวล <laughs> เออพี่น้องมาคู่บ้านคู่เมืองครับ โอ้ยเป็นไงครับเฮ็ดยากบ่ครับ <laughs>
จ้าค่ะว่าเราลง
โอ้ยกำบ้านเลยครับว่าเป็นหยังดอกมันเกินเขาก็กินกับป่นก็ได้ค่ะมันหลายจังเอาไปปลูกครับ <laughs> ครับครับครับ
นี่หยังสนานี่ นี่เด้
โอ้ทางพี่มีกับข้าวพร้อมบ่ครับ โอ้ครับครับครับเป็นตาแซ่บนะครับว้าถึงกับข้าวไหม แซ่บเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ เป็นไงครับเฮ็ดยากไหมแม่ครับเฮ็ดยากบ่ครับ
บ่ยากเลยล่ะ
บ่ยากเนาะบ่ยากเนาะแม่เนาะเอาเฮ็ดเอาครับเฮ็ดเอาเฮ็ดเอา ขออนุญาตนะครับวันนะถ่ายวิดีโอนะครับ โอ้หลายครับหลายหลายเป็นไงครับเฮ็ดยากบ่ครับ
บ่จ้า
ยากบ่ครับผม
บ่จ้าบ่
ครับครับอย่าลืมไปเบิ่งกันด้วยครับ YouTube ช่องช่องห้องหางฮวกหางดำนะครับ
ยังพอแล้วเด้อ
ค่ะ
ดำแฟมิลี่
หดน้ำก่อนหดน้ำก่อน นะครับ
สิได้สิได้อันสิได้ไปเมืองอัน
วิธีการหดน้ำที่เบาที่สุดใส่ฟอกกี้เดี๋ยวกำลังเป็นนะ
ผ้าเลี้ยงอยู่ดอกค่ะพ่อ
ครับผมครับผมโอ้ค่าเหลืองเขาไปทางอื่นเลยนะครับ
เดี๋ยวฟอกเอามาเอาฟอกกี้นะครับมาเอาฟอกกี้
ตอนนี้กำ กำนายยังไปแล้วทำลายไปแล้ว
ครับ
โอ้ มาจากไสแน่นอนครับนี่
ขันบะมี่ฟอกกี้อยู่บ้านนะครับเฮาก็ใส่โบหดน้ำก็ได้นะครับ
อ๋อครับผมครับผมครับผมโอ้มีแต่เกษตรมือใหม่เนาะเกษตรรุ่นใหม่เกษตรเยาวชน เกษตร คนรุ่นใหม่ ครับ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 
พอดีพอคู่กัน นกไก่
พี่น้องบ้านน้ำปองหมด <laughs> อ่ะน้องโมกับมาปลูกแล้วเขาโมอ่ะ ปลูกเป็นยังบ่เออเอาเอาเอาจ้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 า
เป็นยังไงนะดีเราจะกินเนาะ
เอาเอา เอาคุณแม่นะลงกับปลูกเอาถ่ายรูปแอคชั่นเด้อ
กินไหม
ลงจากไหนมั้งหัน
ไว้น้องสองคน
โอ้ยกำว่าแล้วเดี๋ยวมันเกิดหลายก็จังกินกับคนจังไงปลูกก็ได้เด้อ
จะพิถีพิถันขนาดไหน
ครับครับครับโอ้มวนมวนมวน